ไปถึงทางด้านเรื่องราวของประเด็นร้อนข่าวนี้ คุณชลทิศไม่น่าจะนำเสนอได้ครับผมเพราะว่าไม่น่าจะเกิดทันนะฮะ
ทำไมครับ <chuckles>
เพราะว่าเป็นข่าวของดาราในยุคเก่านะฮะ
เออ ครับ ทันอยู่ครับ
ถ้าเผื่อพูดถึงดาราที่เป็นซูเปอร์สตาร์
แต่ อืม
ถ้าเผื่อตอนนี้ซูเปอร์สตาร์ของบ้านเรานะฮะน่าจะเป็นตู
ครับ เป็นใครครับ
นบอดี้สแลม
อืม
ยุคหนึ่งก็อาจจะเป็นเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเป็นนักร้องก็จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะมีใครละฮะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น
ใครล่ะครับ
ไผ่พงศธรใช่ไหม
อืม
มีทางด้าน ไม้พิรมพร หรือว่าตอนนี้ก็จะมีรุ่นคนรุ่นใหม่อย่างเช่นอะไรละฮะที่
ก้องห้วยไร่
ก้องห้วยไร่นะครับ
นี่ครับ
มาใหม่กว่านั้นอีกก็มีลำไยไหทองคำนะครับ
อืม
หรืออย่างเช่นใครละฮะที่กำลังตอนนี้ที่มาแรงนะครับยอดวิวดูกว่านี่มูลแคนแก่นคูนนี่ครับผม
ครับ อืมอันนี้ยอดวิวสูงนะครับ
ยอด วิวสูงมากครับ
ในกลุ่มก็มี อะไรนะไอ้น้องที่อยู่ <chuckles>
แล้วก็มีทางด้านเบิ้ลปทุมราชแบบนี้
เบิร์ดปทุมราชนะครับ
เบิ้ลปทุมราชแบบนี้นะครับหรือว่าน้องตรีแบบนี้ครับ
อืม อืม
นี่เป็นคนที่รุ่นใหม่ที่มาแรงนะครับ
ครับ
แต่ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานี่ครับรวมความนิยมแล้วนะครับเมื่อเทียบกับคนคนนี้ครับ
เป็นยังไงครับ
เอา10คนนี้มารวมกันก็ยังไม่เท่าคนคนเดียวครับ
โอ้
เอาที่ว่ามาทั้งหมดนี้ครับเอามารวมแล้ว
ครับ
ความนิยมก็ยังสู้คนนี้ไม่ได้ครับ
อือฮะ
นั่นคือมิตรชัยบัญชาครับ
เป็นใครเนาะเนี่ยเนาะ
<laughs> มิตรชัยบัญชาเป็นซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเรานะครับเป็นดาราแต่ว่าเสียชีวิตไปเพราะว่าอุบัติเหตุจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องอินทรีทองนะครับ
<chuckles> ครับ การแสดงนะครับ อืม
ทีนี้มิตรชัยบัญชาเองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มิตรชัยบัญชารักมากถือว่าเป็นภรรยาที่คุณมิตรชัยบัญชานี้คือรักมากครับ
อืมฮึ ครับ
แต่ก็หย่าร้างกัน แล้วก็ปีต่อมา
อืม
มิตรชัยบัญชาก็เสียชีวิตครับ
อืมฮึ
สาเหตุที่หย่าร้างก็เป็นเพราะว่าภรรยา เคยห้ามไม่ให้มิตรชัยบัญชานี้ ลงเล่นการเมืองครับ
โอ้
แต่ว่ามิตรชัยบัญชาก็ไม่รู้ไปหลงคารมนักการเมืองที่ไหนแล้วครับผม ตัดสินใจลงเล่นการเมืองครับแล้วก็เลยทำให้ศรีภรรยาบอกว่ารับปากแล้วว่าจะไม่ลงเล่นการเมืองทำไม
อืม แยกทางกัน
กลับคำนะครับก็เลยหย่าร้างกับมิตรชัยบัญชาแล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศครับ
อืม ครับ
แล้วถ้าเผื่อเกิดว่าไม่หย่าร้างกันบางทีมิตรชัยบัญชาก็อาจจะไม่เสียชีวิตนะครับ
อืมฮึ
เพราะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ครับวันนี้เมื่อวานนี้ครับเธอเสียชีวิตแล้วครับ
โอ้
ถ้าเผื่อคนที่อายุ60อัพปี60ปีขึ้นไปนะเรียกว่า50ปีขึ้นไปน่าจะรู้จัก
ครับ จะรู้จักนะน่าจะรู้จัก
กับทางด้านกิ่งดาวดารณีครับแล้วก็รู้จัก
เรา
ถ้าเผื่อรู้จักมิตรชัยบัญชาบางคนอาจจะไม่รู้จักกิ่งดาวดารณีเพราะว่าสมัยก่อนนี้
ใช่
คือคู่ผัวตัวเมียที่เป็นดารานี้เขาจะไม่มีการแสดงออกคือห้ามมีเมียห้ามมีแฟน
ใช่ ใช่ ห้ามมีสามีห้ามมีภรรยา
ไม่งั้นและความนิยมก็จะลดลงนะครับ
ครับใช่ครับ
แต่ก็ในวงการเขาก็จะรู้กันครับว่าใครคือสามีใครคือภรรยานะครับ
อือฮึ
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ครับเธอเสียชีวิตไปในวัย81กว่าปี80กว่าปีครับ
อืม
วันนี้ก็เลยขอรำลึกถึงนะฮะ สุดอาลัยนางเอกสาวดาวค้างฟ้ากิ่งดาวดารณีครับอดีตคู่ชีวิตมิตรชัยบัญชารักมากที่สุด วันนี้เธอเสียชีวิตแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยวันแม่แห่งชาติด้วยนะครับ
อืม
ผู้สื่อข่าวของมติชนรายงานบอกว่านะครับใน Facebook ของดาราภาพยนตร์อันนี้เป็นหนังสือดาราที่เก่าแก่มากนะ
ครับ
คุณจุลทิศนี่อาจจะอ่านเพียงแค่ไฟกลางคืนหรือว่านวลนางนะครับอาจจะไม่รู้จักดาราภาพยนตร์นะครับผม
อันนั้นไม่ทันครับ ครับรู้จักดาราอยู่ครับ
รู้จักอยู่นะ
แต่นวลนางนี้ไม่รู้จักครับ
นึกว่าดูอ่านเฉพาะนวลนางแล้วก็ไฟกลางคืนนะครับ
ยังไม่ทันนั้นยังไม่ทันครับยังเด็กอยู่ครับ
เลย ให้รู้สิ
<laughs> ต้องรุ่นอาจารย์นพพรกับรุ่นนั้น
เห็น หน้าตาและคิดว่าฝักใฝ่ทางด้านนั้นนะครับ
<laughs>
คือหนังสือดาราภาพยนตร์นี้ก็เหมือนกับคู่สร้างคู่สมนั่นแหละฮะเป็นหนังสือเก่าแก่มาก
ใช่ครับ
แจ้งข่าวเศร้าในวงการบอกว่ากิ่งดาวดารณีอดีตคู่ชีวิตของมิตรชัยบัญชารักมากที่สุดได้เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับก่อนวันแม่เพียงแค่1วัน กำหนดสวดพระพิธรรมณวัดบำเพ็ญเหนือมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ซึ่งก่อนหน้านั้นออสหรือว่ากิ่งดาวก็ล้มไหล่หักนะครับเข้าเฝือก
อืม
การเคลื่อนไหวก็ช้า ลำพังอายุนี่ก็พูดช้าอยู่แล้วพอล้มนี่ยิ่งพูดช้าและก็เบาก็ลงอีกที่เบาลงกว่าเดิมอีกครับทานก็น้อยอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแต่ไม่หลงลืมครับ
อืม
ไม่เหมือนคุณชลทิศนะอายุเพียงแค่40นี่ 40-50 ปีนี่ก็หลงลืมแล้วนะครับ
อ่าก็มีบางเรื่องบางราวที่หลงลืมบ้าง
เรียกว่าขนาดว่าไปเยี่ยวนะครับแขวน <laughs> ประหลัดขิกไปด้วยนะครับปรากฏว่าจับประหลัดขิกเยี่ยวเฉยเลยครับกางเกงเปียกหมดครับกับ
แน่ ไม่น่าใช่ผมนะเรื่องนี้
<laughs> หลงลืมนะครับ
<laughs> เล่าจากประสบเล่าจากประสบการณ์ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เพราะ ว่าขนาดของประหลัดขิกกับของตัวเองใกล้เคียงกันจับผิดจับถูกนะครับผม
ไม่มีความแตกต่างอยู่ไหม
ไม่ <laughs> มีความแตกต่างครับนี่คุณชลทิศแกก็หลงลืมขนาดนั้นแหละครับผมจับประหลัดขิกเป็นประหลัดของตัวเองครับผม
แน่นะ
ทั้งนี้ออสกิ่งดาวดารณีครับเป็นอดีตดาวค้างฟ้าเป็นชาวสุราษฎร์ธานีครอบครัวนี้เป็นเจ้าของโรงเรียนจิตตวรศึกษาครับแล้วก็เริ่มชีวิตในวงการบันเทิงเมื่อเรียนจบเพียงแค่ชั้นมศ.5 ยุคก่อนนี่คือเขาจบมศ.5 นะยุคก่อนนั้นครับ
อืมครับเป็นมศ
ถ้าเผื่อปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าม.6 นะ
มหกครับ
ม.6 แล้วพอจบแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยครับแต่ว่าสอบไม่ติดเขาเรียกว่า entrance สมัยก่อนนี้สอบไม่ติดช่วงระยะเวลา1ปีจะรอสอบใหม่ก็คือจะมาสอบ
อืม
entrance ใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่เธอในช่วง1ปีนี้เธอเองก็คิดว่าจะหารายได้ แทนที่จะขอเงินที่บ้านใช้เพียงแค่อย่างเดียวนะครับเธอก็เลยด้วยความที่เป็นคนที่หน้าตาดีเนาะไม่ได้เป็นหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนเราสองคนนะครับเธอก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ประจำบริษัทโฆษณาจากต่างประเทศแห่งหนึ่งหลังจากนั้นก็มีงานโฆษณาเข้ามาอย่างมากมายถ้าเผื่อสมัยนี้ครับเผื่อเทียบเท่าก็คงจะเหมือนกับอ้ำพัชราภาเหมือนกับน้องเบลล่าประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ก็มีโฆษณาน้ำหอมผงซักฟอกปาล์มโอลีฟแชมพูนะครับเป็นต้นที่เหลือก็เป็นดอกเป็นใบนะครับ
อืม
ซึ่งผลงานการแสดงของเธอในหนังเรื่องแรกก็คือเรื่องนะครับตุ๊กตาพเนจร
โอ้
ในปีพ.ศ. 2505 คุณชลทิศเกิดแล้วยังครับปี
โอ้โฮ ยังไม่ทันล่ะครับยังไม่ทันครับ
ตอนนั้นยังอยู่ในท้องพ่ออยู่งั้นเถอะครับผมปี
ยังเป็นลมเป็นแล้งอยู่เขาเรียก ครับ
2505 นี่ฮะโดยเธอนั้นก็เป็นนางรองที่มีชื่อเสียงของวงการหนังนะครับและก็ต่อมาก็กลายเป็นนางเอกมีผลงานการแสดงค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจอมคนในปีพ.ศ. 2512 แก้วแก่นกล้านะครับสมิงเจ้าท่าเพชรแท้แท็กซี่นะครับ สัญชาติชายเทพธิดาบ้านไร่แหลมหักเป็นต้นครับ
อืม
และก็แน่นอนถ้าเผื่อเธอเป็นนางเอก คนที่จะเป็นพระเอกเป็นใครล่ะครับผม
ต้องมิดสิครับ
ก็ต้องมิตรชัยบัญชาแหละครับเพราะว่าเวลาเดินทางก็ไปด้วยกันครับ
อืม
<laughs> มันก็สะดวกในการเดินทางครับ การก้าวเข้ามาเป็นนางเอกชื่อดังของวงการและต่อมาก็ก้าวมาเป็นนางเอกละครชื่อดังของวงการโทรทัศน์ครับ จาก จอเงินสู่จอแก้วครับ ซึ่งทางด้านชีวิตส่วนตัวและก็ชีวิตรักเพื่อนพ้องในยุคนั้นครับก็พอทราบระแคะระคายแล้วครับว่าทางด้านพี่ออสกิ่งดาวก็ได้มีการคบหาดูใจกับพระเอกชื่อดังที่สุดของยุคก็คือมิตรชัยบัญชา
อือฮึ
ยุคนั้นก็จะมีมิตรชัยบัญชาและก็เพชราชวราช
ใช่ครับ
คุณเพชรานี้ก็เป็นภรรยาของคุณชรินทร์นันทนาคร
ใช่ไหมครับอืม
นะฮะอย่างเช่นเพลงหยาดเพชรนี่เขาแต่งไว้ให้เพชราโดยตรงเลยครับหยาดเพชรนี่ครับ
อ๋อ นะ
นะฮะมิตรชัยบัญชาเวลาที่โฆษณาไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่ต้องบอกชื่อหนังครับบอกชื่อแค่มิตรชัยบัญชาเพชราชวาทคนมาดูแล้วครับผมบอกแค่นี้พอ
แค่ใครแสดงแค่นั้นนะครับ
ใช่ สองคนนี้มาทันที แล้วก็ทั้งคู่เองก็ใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยานะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2506 จนถึงปีพ.ศ. 2512 ครับ ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่จะไม่มีการเปิดเผยต่อที่สาธารณะสักเท่าใดนักเพราะว่ายุคนั้นนะครับการที่พระเอกนางเอกมีคู่นี่จะไม่ได้รับความนิยมครับ
ห้ามเลยแหละครับห้ามเลย ครับ
แต่คนในวงการบันเทิงด้วยกันก็รู้กันดีครับ รู้อยู่นะครับประมาณนี้ครับ
แน่
ซึ่งทั้งคู่ก็มีงานแสดงละครที่เล่นด้วยกันหลายเรื่องโดยผลงานเรื่องสุดท้ายก่อนที่มิตรชัยบัญชาจะจากไปและก็เป็นเรื่องสุดท้ายของพี่ออสกิ่งดาว
อืม
แสดงละครก่อนที่จะลาจากจอไปนั่นก็คือเรื่อง แม่นาคพระนครครับ โดยช่วงที่ทั้งสองใช้ชีวิตคู่กันนะครับคุณกิ่งดาวนี้จะแสดงหนังที่มีมิตรเป็นพระเอกเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าสะดวกในการเดินทางไปถ่ายทำครับ
อืม
และทั้งสองก็ตัดสินใจครับใส่รองเท้าคอนเวิร์สครับ
ไปคนละทาง
ทางใครทางมันครับในปีพ.ศ. 2512 เมื่อมิตรชัยบัญชาตัดสินใจไม่เคารพกติกาที่ตกลงกันไว้ก่อนแต่งงานครับ
อืม
ว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ว่ามิตรชัยบัญชาไม่รู้ว่าไปหลงคารมใครครับ ไปหลงไหลจะสู่เส้นทางการเมืองครับตัดสินใจจะเข้าสู่เส้นทางการเมืองทั้งที่ก็เคยสัญญา นะครับ
อืม
ว่าจะเลิกเล่นการเมืองครับแล้วในที่สุดทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจ เลิกแล้วต่อกันนะครับเพราะว่า
อืม Converse กัน
คนนี้ หลังจากที่อีกฝ่ายหนึ่งลืมสัญญาก็เลยเลิกแล้วต่อกันนะครับ ตัดสินใจแยกทางกัน หลังจากที่แยกทางกันพี่ออสกิ่งดาวก็บินไปเรียนต่อนะครับ หลบเลียแผลใจให้หายหม่นหมองนะครับไปที่อังกฤษครับผม
โอ้
นี่หลบเลียแผลใจนะครับไม่ใช่เกลียดห้องเบอร์5ครับแต่ว่าไปที่อังกฤษ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้พบหน้ากันกับมิตรชัยบัญชาอีกเลยครับจนกระทั่งนะครับ มิตรชัยบัญชาได้จากไปเพราะอุบัติเหตุเครื่องตกในการถ่ายทำภาพยนตร์
อืม ครับ
จำได้ไหมล่ะว่าปีพ.ศ.อะไรครับ
พศอะไรครับ
คุณชลธิศเกิดปีพ.ศ.อะไรเนี่ย
ครับเกิดปี11ครับ
โอ้ใช่ไหมเพิ่งได้2 ขวบเองครับผม
ใช่ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ยังนั่งเขี่ยหำตัวเองอยู่ครับผม2 ขวบนี่ครับผมยัง
ยังไม่เห็นเลยครับไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ในปีพ.ศ. 2513 ครับ
อืม
นี่มิตรชัยบัญชาถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทอง
ครับ
แล้วพอมาฉายนะฮะอู้ยครับ โรงหนังที่โด่งดังมากที่อุบลเราคือโรงหนังอุบลภาพยนตร์นะ
บนภาพยนตร์อ๋อ
อยู่ตรงแถววัดป่าน้อยนี่ครับ
ครับอันนี้ทันนะครับ
คนมารอคิวซื้อตั๋วนี่ครับหนังเรื่องอินทรีทองนี่โทษนะคนต่อคิวซื้อตั๋วนะครับตั้งแต่หน้าโรงหนังถึงหน้าประตูของวัดทุ่งศรีเมืองครับ
โอ้โห
ลองคิดดูว่ามันจะมากขนาดไหนครับยืนต่อคิวกันครับ
กระแสแรงมากนะตอนนั้น
ครับ
ครับ
เห็นไหมฮะปี 2013 นะครับ หลังจากที่รับทราบข่าวถึงแม้ว่าจะหย่าร้างกันแต่ว่ากิ่งดาวก็พอรู้ว่ามิตรชัยบัญชาเสียชีวิตก็หัวใจสลายแล้วครับเพราะว่าหย่าด้วยความรักนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเธอผิดสัญญานะครับ
ครับ
แล้วก็บินด่วนครับ ด้วยแอโรคอสโทษทีไม่ใช่ <laughs> ด้วยสายการบินครับบินกลับมาร่วมงานไว้อาลัยในพิธีศพของมิตรชัยบัญชา
ตอนนั้นยังไม่มี
ลองคิดดูว่าที่วัดตรีทศเทพนี่นะที่เผาศพนี่อู้ยครับ คนแน่นขนาดเลยครับผม
เนืองแน่นเลยแหละครับ
นี่เป็นสามัญชนคนเดียวที่มีคนไปร่วมงานมากที่สุดครับ การที่มิตรชัยบัญชาได้จากไปเพราะอุบัติเหตุในเครื่องบินตกนะครับเธอก็บินมาร่วมงานศพซึ่งหากจะว่าไปแล้วถ้าเผื่อมิตรชัยบัญชานะหากไม่ตัดสินใจผิดนะลงสมัครเลือกตั้งครั้งนั้นครับ <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งคู่นะฮะอาจจะมีชีวิตรักที่ยืนยาว
ครับ มีครอบครัวด้วยกันอย่างเป็นทางการ
เพราะอะไรเพราะว่ากิ่งดาวนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่มิตรชัยบัญชารักมากที่สุด
อืม
ถึงจะรักผู้หญิงหลายคนแต่ก็มีคนหนึ่งเป็นที่สุดของหัวใจแน่
นะ ต้องมีที่หนึ่งต้องมีที่หนึ่ง
<laughs> ต้องมีที่หนึ่งในหัวใจเหมือนคุณชลทิศนี่อาจจะมีหลายคนแต่ก็มีที่หนึ่งในหัวใจเป็นชาวศรีสะเกษแบบนี้ครับ
อืม ครับคนเดียวนั่นแหละ
คนที่สองรองมาก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ครับ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ฟังแล้วครอบครัวแตกแยกเลยนะผมนี่เป็นฝ่ายยุแยงตะแคงรั่วนะผู้ฟังว่าจะเป็นว่าเราบ่เล่นคือบ่อีดี
เออ เอาความจริงมาบอกเรียน
<laughs> คือเอาความจริงมาบ่เล่นก็บ่แม่นว่าท่านครับ
ไม่ใช่ อ่า
ฟังตอนแรกก็บ่ค่อยอยากเชื่อได้แต่ว่าเห็นเอากับกิริยาคุณ
ก็ยังนักเขาเลยนักเขาเลยเนาะ
ฟังตอนแรกก็บ่ค่อยเชื่อเห็นบ่ดูนี่มันสิแม่นอีบ่ชวนเอาไม่มีมูลหมาไม่ขี้ว่าท่าน
เออ
<laughs> นะครับ
ตอนนี้ไม่มีทั้งมูลไม่มีทั้งขี้เลยครับ
<laughs> ครับ นี่เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่คุณมิตรนี่รักมากที่สุดอาจจะมีผู้หญิงหลายคนแต่ว่ามีคนหนึ่งเป็นจอมนางบนกลางใจครับเฮ้ยครับผม
อืม น่ะ
หลังจากที่จบจากอังกฤษพี่ออสกิ่งดาวก็มาทำงานประจำเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลที่โรงแรมแอมบาสเดอร์สุขุมวิทครับ
โอ้
และก็ช่วงหลังๆนี้พี่ออสกิ่งดาวก็ไม่รับงานแสดงแล้วก็เริ่มเขียนเรื่องราวบันเทิงเรื่องราวของชีวิตของเธอในวงการบันเทิงและก็นำมาลงเป็นตอนๆได้ติดตามในนิตยสารดาราภาพยนตร์ครับและก็ต่อมาได้มีการรวมเล่มเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กในราวๆปีพ.ศ.
ครับ
2543 และก็ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเป็นอย่างดีครับ
อืม โอ้ฮะ
ในช่วงชีวิตหลัง จากนั้นมาเธอเองก็ไม่รับงานแสดงแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสงบก็ออกงานบ้างเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ นี่เป็นข้อมูลบางส่วนจากบันทึกรัก ชีวิตรักมิตรชัยบัญชานะครับซึ่งเป็นผลงานเขียนของพี่ออสกิ่งดาวดารณีและก็ตีพิมพ์ในนิตยสารดาราภาพยนตร์นะครับ
ครับ
ปรากฏว่าเธอเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เธอเขียนเอาไว้ในนิตยสารดาราภาพยนตร์นะ
อืม บางช่วงบางตอนนะ
ขณะที่เริ่มเขียนบันทึกชีวิตรักมิตรชัยบัญชาได้ 2-3 บทพี่เชษฐ์อันนี้คือชื่อคุณมิตรเขาพี่เชษฐ์
ครับ
ได้มาปรากฏตัวยืนอยู่ข้างๆเตียงและก็หยิบข้อเขียนที่วางบนโต๊ะหัวเตียงขึ้นมาพิจารณาพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มอย่างมีความสุขว่าหนังสือเล่มนี้พี่เป็นพระเอกอีกใช่ไหมแน่
แน่
นะครับ
จองเลยนะ
ผู้เขียนเองก็พยักหน้าทั้งน้ำตาเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มที่พี่เชษฐ์ให้ได้รับรู้และก็ยินยอมให้เรื่องราวปรากฏต่อสู่สายตาของพี่น้องประชาชนเท่ากับเป็นการอนุญาตให้หนังสือเล่มนี้อยู่ภายใต้การจัดทำของคุณมุนทิราจูทพุทธินะครับผู้ซึ่งเคยรู้จักและก็พบปะกับพี่เชษฐ์ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับและนี่คือใบอนุญาตที่ไม่ต้องขอจากใครเพราะพี่เชษฐ์คือมิตรชัยบัญชา ได้เลือกแล้วว่าใครเป็นผู้เหมาะสมในการสร้างสรรค์และก็เผยแพร่เรื่องราวที่นับได้ว่าเป็นความลับมาถึง30 ปีเต็มครับ
โอ้
นี่คือ ที่นี่ก็ไปดูรูปของนี่ก็เป็นรูปคุณออส กิ่งดาวดารณีหรือว่าพี่ออสนะครับกับมิตรชัยบัญชามิตรชัยบัญชานี้เป็นคนไทยที่มีรูปร่างสูงสง่านะครับ
อืม
แต่ก่อนนี้ถึงขนาดว่าไปแสดงหนังอยู่ที่ฮ่องกงนะ
ครับ
ฮ่องกงนี่เขาจะมีบริษัทที่สร้างหนังอยู่ดังๆอยู่สองที่ก็คือชอบราเดอร์
ชาวบาเดอร์
เคยได้ยินไหมล่ะชอบราเดอร์เนี่ย
ครับเคยได้ยินครับ
แล้วก็
เห็นนะครับ
Golden Harvest ครับแล้วก็ดาราที่โด่งดังในยุคนั้นครับก็มีเดวิดเจียง
Golden Harvest ใช่ อืม
แล้วก็มีตี้หลุง ปรากฏว่ามิตรชัยบัญชานี้ไปยืนคู่กับตี้หลุงแล้วก็ เดวิดเจียงนี่ความหล่อความสูงสง่านี่พูดง่ายๆงำเดวิดเจียงงำตี้หลุงเลยครับขนาดนั้นเลยนะจะเข้าใจว่าคำว่างำนี่
น่า งำ น่า ที่จริงนะ <chuckles>
<laughs> งำเลยนะ
เออพอเข้าใจอยู่
ว่ากันอย่างนั้นเลย
ก็จริงๆเขาหน้าตาหล่อคมคมก็เรียกหล่อคมคายไปเลยนะอืม
หล่อคมแบบคนไทยแท้เลยนะ
ใช่ครับ อืม
คุณจุลทิศว่าหล่อแล้วนะครับมาพอมาเทียบกับมิตรชัยบัญชานี่โอ้โห
เอ๊ะ เทียบกันไม่ได้ครับเทียบกันไม่ได้หรอก
เหมือนกันเลยครับ <laughs> เหมือนกันเราก็แพ้กับ
<chuckles> กับอะไรครับ
แล้วเพราะว่ามีตา มีจมูกเหมือนกันมีปากเหมือนกัน
เออ เหมือนกันตรงที่เป็นผู้ชายด้วยกัน
ใช่ครับท่านเหมือนกันเลยนะครับ
<chuckles> นอกนั้นไม่เหมือนเลย <chuckles>
ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังแล้วก็เมื่อวานนี้เธอก็สูญเสียชีวิตไปในวัย80กว่าปีครับ
ครับ
ก็จากไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงใจเด็ดเดี่ยวอยู่นะ
อายุ 81ปีนะครับผม81ปี
นะครับ อืม ครับ
นี่คือกิ่งดาวดารณีผมเองก็จำได้เพราะว่าตัวเองเกิดทันนะฮะเกิดทันก็เป็นรุ่นพี่ผมอยู่หลายปีอยู่เหมือนกันนะฮะแต่เราก็จำได้และก็ขอให้วิญญาณของพี่ออสนะครับจงไปสู่
อืม ครับ อืม
สุคติในภพที่ดีงามยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ครับ
และก็ไปเจอกับพี่พิเชษฐ์
อืม
มิตรชัยบัญชาในสวงสวรรค์ต่อไปนะครับไม่รู้ว่าบนสวงสวรรค์นี้พี่เชษฐ์เพิ่นมีเมียกี่คนเราก็ไม่รู้เนาะ
เอาล่ะไม่ต้องรู้แล้ว
<laughs> ไม่ต้องรู้ก็ได้นะ
<chuckles> ไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ
<laughs> ครับผมเรื่องของเขาว่าสิไปสอหาสิแตว
อยู่คนละภพละชาติยังสินำไปอยู่ <chuckles>
<laughs> ยังสิไปหาต่อว่าต่อการเขาอยู่บ่
เออ <chuckles>
ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ก็ไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% นะครับ และก็ยังเป็นสถานที่รับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้นะครับไม่พอนะครับยังรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG ล่าสุดนี้อุบลสวิตเพิ่มการให้บริการครับเสียแจ้ เปิดบริการตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับทั้งการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการตรวจสภาพขอใบรับรองรถติดตั้งแก๊ส LPG NGV การรับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับรถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้ครับคุณกลับบ้านกลับไปที่ทำงานครับพอบริหารจัดการเรียบร้อยเขาโทรแจ้งเอาคุณชลธิศตอนนี้เรียบร้อยแล้วกรุณามารับเอกสารคืนได้นะฮะ
ครับ
ง่ายจริงๆครับอุบลสวิต1997ครับ
ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีไฟที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ทำงานด้วยตัวของเขาเองนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณฟังจากแหวนลูกบอล
ครับผมอันนี้เดี๋ยว
Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับฝากถึงหน่วยงานภาครัฐประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนท่านใดที่อยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ 0903701013 แล้วก็ 7908442 ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่น ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วจะมองสบายตาครับคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าช่างบอกได้เพราะว่าเขามีประสบการณ์ครับ และตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปโคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้และก็รวมถึงการเลือกชนิดของเลนส์ครับเป็นเลนส์กระจกเลนส์ multi-coat หรือว่าเลนส์ progressive ครับสอบถามรายละเอียดได้ นะฮะที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมาก็ไม่ค่อยยาวนานเท่าไหร่ครับเพียงแค่
เท่าไหร่ครับ
40 ปีเองครับ
<clears throat> อืม
นะฮะด้วยความมั่นใจในอุบลการแว่น